โอเคครับก็กล่าวสวัสดีคุณด้วยนะก็ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ FST Channel นะครับก็อยู่ในรายเกมเศรษฐีนะครับ ก็ ไม่อัดคลิปมาอาทิตย์หนึ่งนะครับผมก็ ไปเที่ยวบ้างนะครับ แล้วก็มีเทศกาลวันลอยกระทงที่ผ่านมานี่นะครับผมก็ได้มาอัดคลิปอีเวนต์การ์ดละคร ใหม่ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มี ตามเช่นเคยแล้วก็อีเวนต์การ์ดละครมาใหม่ด้วยนะครับ ก็ มีการอัปเดตก็คือปรับโฉมศึกระดับโลกด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็มีการ บอสใหม่ปรากฏตัวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปโฉมใหม่นะครับ ผมก็ดูแล้วก็ปรับโฉม แชมเปี้ยนลีกนะครับเนี่ยตามนี้เลยนะครับผมก็อะไรมากมายนะครับ นี่แล้วก็ การกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของการ์ดตัวละคร tier หนึ่งของ ออโรรานะครับเนี่ย รู้สึกว่า skill น่าจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก็นี่เลยนะครับก็มีการ ไจโรคอสนะครับ เมื่อก่อสร้างดินแดนท้องฟ้าของฉันหรือเมื่อตก มาตกนะครับ คือแบบ skill ใหม่อะหรือว่าอะไรไม่สามารถป้องกันด้วยโล่ได้นะครับ นี่เป็นพวก น่าจะเหมาะกับด่านไอ้ดินแดนหิมะนะครับ ผมไปดูแล้วกันนะครับ เข้ามา ใหม่หรือว่าแบบมาอีกรอบหนึ่งนะครับ น่าจะมาอีกการตัวละครรอบหนึ่งนะครับ ใครที่ยังพลาดนะครับ ก็หา เขาก็มาใหม่นะครับ เคยมันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำไว้ในอีเวนต์นี้ครับ ก็ skill เรามาดู skill ก่อนนะครับ เมื่อตก landmark นะครับของฉันนะครับ หรือก่อสร้างโดยตรงครับ โอกาส 85% นะครับ ก่อสร้าง landmark อัตโนมัติบนพื้นที่ที่เลือกของฉันนะครับ จากนั้นอัญเชิญนะครับ วงน้ำแข็งนะครับ เยอะมาก โอกาส 60% ครับ ป้องกันการย้ายนักอัญเชิญนะครับ แล้วก็ของฝ่ายตรงข้าม ใน turn ของฉันครับ เมื่อตก landmark ของฉันโอกาส 65% นะครับ สร้าง landmark ทันทีและเคลื่อนย้ายนะครับ นี่ skill แรกนะครับ ส่วน skill ที่2ครับ เมื่อฉันหรือฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของตัวเองนะครับ โอกาส 70% นะครับ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่หิมะ ในระยะ 5 ช่องนะครับ หน้าแล้วก็หลังรวมพื้นที่ดังกล่าวด้วยนะครับ ข้อยกเว้นการแสดงผลนะครับ ก็จะเป็นดูดหน้าหลังนะครับ หน้าช่องเลยนะครับ แล้วก็โอกาส 60% นะครับ ยกเลิก skill เรียกนะครับ ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ และโอกาส 70% นะครับ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับฉันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาหาก็เหมือนเดิมนะครับ นี่เลยนะครับ ดูดิว่าตอนนี้เพชรผมมีอยู่ 18,000 นะครับ ว่า จะได้เป็นอีเวนต์ไหมครับ เพราะ หมดตัวนะครับช่วงนี้ ไม่เติมเลย โอ้โห กล่องแรกก็ เห่าแล้วนะครับ เอ นี่บวกเอามาแล้วครับ1ใบ ต้องการ A บวก3ใบนะครับ แอปเปิลโอเค2ไข่3ได้แล้ว A บวก2แล้วไข่2ใบ แอปเปิลไข่3ขอแอปเปิลขอแอปเปิล โอ้โหไม่ออกเลยว่ะเฮ้ย แอปเปิลน่าจะออกยากนะโอ้โหไม่ออกมาเลยว่ะเฮ้ย โอ้โหเอ มันออกมาเยอะเกิน เอบวกเอ้า ก็ไข่2ไข่1มันต้องแบบนี้ดิวะ เอาครบแล้วนะครับ ครับขาด แอปเปิลนะครับ มารัวๆ A บวก โอ้โหมารัวๆที่ไม่ออกมารัวๆเลย ขอแอปเปิลดีวะ โอ้เพชรจะหมดแล้ว แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล แอปเปิล ไม่ออกมาเลยวะ โอ้โห หมดสุดท้าย พี่แอปเปิลไม่ออกมาเลย A บวกมาอีกอะ ขอ A บวกแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล ขาด2ใบเท่านั้นอะ จะหมดเพชรแล้ว ไข่หนึ่ง ไข่หนึ่ง นี่ขออีกหนึ่ง ขอ A บวกแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลโอ้โห จะหมดตูดแล้ว โอ้โห เอบวกแอปเปิลแอปเปิล โอ้โห รอบสุดท้าย หมด โอ้โห12น่าเหลือ โอ้แมงกะแตม คาเต็มอีกโอ้ย วัตถุดิบ ดูการ์ด เมื่อกี้เห็นเว็บไม่ใช่ปะ มองตรงมึงจนมากเพชร ขาด A บวกอันเดียวเอง เพชรก็ไม่มีหมดแล้ว เพชรหมดแล้ว โอ้โห ทองมาทำเกลืออะไรวะ ทอง ไอ้ตัวนี้มันเท่าไหร่วะ โอ้ ขอแอปเปิลแอปเปิลดีวะ โอ้โห ก็ต้องซื้อแค่12,000อ่ะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้กันนะผมก็ ขาดแอปเปิล A บวกใบเดียวนะครับ ก็จะปิดแล้วนะครับ อ่ะโอเคแล้วก็ แค่นี้แล้วก่อนนะครับ คงน่าจะยากนะครับ โอเคครับใครที่ชอบดูแลกันแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับกดกระดิ่งตั้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับงั้นก็เจอ EP หน้ากันนะครับก็ คลิปหน้าไม่รู้ว่าเราจะได้ปิดอีเวนต์การ์ดตัวละครหรือเปล่านะครับขาด A บวก แอปเปิลน้ำแข็งอย่างเดียวนะครับก็ คงน่าจะ ยากนะครับ เพชรก็หมดรอไปหมดแล้วเพชร เดี๋ยวดูก่อน โอ้ย 1,000 เดี๋ยวผมก็จะซื้อนี่มา บัตร ก็ถ้าซื้อนี่มันก็ได้มัน500 เอ้ย 1,000 2,000 2,000 เพชรโอเค 2,000 เพชร 2,000 เพชรมัน6 ชิ้น เดี๋ยว โอ้ยมา200เอาโอเค พอได้ล้วนอีก3กล่องเท่านั้น 1,500งูจะปิดหรือเปล่า ขอเถอะนะปิดเอฟแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิล โอ้โหไม่มาเลยวะเฮ้ย มาอีกกล่องหนึ่ง ทุ่มสุดตัววะ โอ้มาได้ของเดียว เอาให้ได้นะไอ้บวกแอปเปิลเนี่ยเอาให้ได้อะ โอ้โห ซื้อแพ็กการ์ดแม่งไม่มีพักแก๊สเสริมอีกโอ้โหกู ตายจบเฮ้ เดี๋ยวดูว่าการ์ดมันมีรวมฟิตไหม ดูดิ โอ้ไม่มี